พี่น้องครับ มาแน่นอนครับ ร่องนี้นะครับ ตัวใหญ่
สวัสดีครับผมสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปการหนูพุกกินมันต้นเนาะพี่น้องเนาะ
จากเลย
เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปหาการเนาะ ว่าสิได้โตมันอยู่บ่มื้อนี้
หอมมันพี่น้องเอ้ย ใหม่ๆเลย เดี๋ยวเฮ็ดเสียงรอมันก่อน เบิ่งพี่น้องมันกิน ในรถพี่น้อง เห็นบ่หนูพุกเลยพี่น้อง โตมันจักอยู่ไสเนาะ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ เบิ่งห้องมันไปนี่พี่น้อง คักอีหลีพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้องครับ มีเสียงครับพี่น้อง
มาแล้วพี่น้องมันมาแล้วเนาะตอนนี้เนาะ แต่ว่ายังบ่ได้เห็นตัวมันเนาะเพราะว่า หญ้าคามันรกโพดเนาะนี่
เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง ตัวใหญ่จะๆเลย โดนไปแล้ว โอ้โห โอ้โห ดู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  ระวัง นี่ฮะ นี่ฮะ โดนไปแล้วหนึ่งแต้มพี่น้อง นี่ จัดไปพี่น้อง มาอีกแล้วมาอีกแล้วหนึ่งตัวหนึ่งตัวเดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวอนุญาตเก็บก่อนนะพี่น้อง
ตอนนี้คือมีหมูมันมาซอยเนาะตัวหนึ่งเนาะเพราะว่ามันได้ยินได้ยินเสียงหมูมันฮ้องเมื่อกี้นี้เนาะตอนเรายิงเนาะ มันมาซอยแบบ มันจะกัดกันเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยว สิพาพี่น้องมาเบิ่งก่อนเนาะ ได้ยินเสียงมันบ่ทุกคน ตอนนี้คือมันกำลังอืดฮ้องหาหมูมันเนาะตัวที่เราได้เมื่อกี้นี้เนาะ ตอนนี้มันจะอยู่ใน หญ้าเนาะ หกๆนี่เนาะ ตอนนี้กำลังจะ แยงเบิ่งเนาะว่าสิเห็นโตมันเนาะเพราะว่ามันหกโพดเนาะบ่ได้เห็นโตมันเลยเนาะนี่เนาะ คือแบบหญ้ามันรกแฮงเนาะพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงมันอืดเนาะแต่ว่า บ่ได้เห็นโตมันเนาะจักอยู่ไสเนาะ แถวๆนี้เนาะแต่ว่า มันบ่เห็นเลยเนาะพี่น้อง ยิงเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้ แต้มที่สองพี่น้องเดี๋ยวเก็บก่อนเนาะ
ในก่อนเหรอ โดนอีกแล้วครับพี่น้องครับ ยอด
โดนอีกแล้วพี่น้อง นี่มันมันอีกแล้วพี่น้อง
ก่อน โดนแล้วโดนแล้วครับ
นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวสวยตัวสวย
พี่น้องครับ มาอีกแล้วครับ โอ้นี่ครับตัวใหญ่
ก่อน โดนแล้วโดนแล้วครับ พี่น้องครับ มาอีกแล้วครับ โอ้นี่ครับตัวใหญ่ มานมานมานครับ มาอีกแล้วพี่น้อง เอ้า ติดเจอได้ โอ้โห ได้ ช่วยจับอยู่ งูสิงงูสิงตรา ไม่ตั้งเราเลยไหนวะ นี่ งูสิงงูสิง แต่แล้วอ่านเพื่อน